อ่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามีของมาให้กระทืบไลค์ ใคร เรามีคำถามนะ ใครอยากจะให้เราเปิดกล่องดำเนี่ย แต่นี้เรายังไม่เปิดนะ ให้ทุกคนกระทืบไลค์มาก่อน โอเคปะ กระทืบไลค์มาก่อนเว้ย ให้ทุกคนกระทืบไลค์มาก่อน กล่องดำนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดู กระทืบไลค์มานะ ถ้าสัญญากัน สัญญากันแล้วนะ โอเคปะ โอเคนะ โอเค แล้วเราต้องกระทืบไลค์มาให้ถึง 10 ไลค์ 10 ไลค์แล้วเราจะเปิดปุ๊บปั๊บที่สุด แต่เราไม่รู้นะว่าแบบเราจะเห็นไหม เพราะว่าเราไม่ค่อยเล่น YouTube เลยเว้ย โอเคปะ 10 ไลค์ 10 ไลค์ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องนี้ให้ดู EP หน้า โอเคปะ กระทืบไลค์มาเด้อ กระทืบไลค์ กระทืบไลค์มาเลย กระทืบไลค์มา บ๊ายบาย